คลิปนี้เราอยู่กับพัดลมรุ่นใหม่จากแบรนด์ Thermaltake ครับ ที่สามารถเชื่อมต่อด้วยแม่เหล็กแบบนี้ฮะ และนี่คือพัดลมรุ่น swafan EX สิบสอง อาร์ จี บี ครับ ในส่วนของ สิบสอง เนี่ยก็คือขนาดของพัดลม สิบสอง เซนนั่นเอง ซึ่งก็จะมีรุ่น สิบสี่ เซนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เอาละเราไม่รอช้าครับ บอกได้เลยว่าฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยมีมากมายเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปแกะกล่องดูอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับว่าพัดลมเซตนี้เนี่ยมีอะไรมาให้บ้างครับ มาถึงตัวกล่องตัวแพ็กเกจเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสำหรับตัวพัดลมชุดนี้เขาแถมอะไรกันบ้างนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะฮะเรามาดูรายละเอียดเบื้องต้นสำคัญสำคัญของตัว swafan ex ตัวนี้ครับ นี่คือชื่อรุ่น swafan ex สิบสอง อาร์ จี บี มันจะมีรุ่น swafan ปกติที่ไม่ใช่ EX นะครับ ตัวนั้นจะไม่ใช่เป็นลักษณะแม่เหล็กดูดนะครับ แต่ว่าฟีเจอร์ต่างๆ เรื่องของไฟ เรื่องของแสงสี เรื่องของรอบพัดลมต่างๆเนี่ยจะเหมือนกัน สามารถเปลี่ยนใบพัดได้เหมือนกันเลย แต่สิ่งที่มันแตกต่างก็คือเรื่องของการใช้แม่เหล็กในการดูด snap ติดกันนั่นเองนะครับ ตัวนี้รุ่นนี้จะเป็นสีขาวนะครับ Magnetic Connection นะครับ ก็คือเชื่อมต่อด้วยแม่เหล็ก และสามารถเปลี่ยนใบพัดให้กลับทางลมได้นั่นเองนะและนี่คือรายละเอียดของรอบพัดลม และก็สเปคพัดลมนั่นเอง อ่ะ มาดูด้านหลัง นี่ อันนี้คือรายละเอียดเมื่อติดตั้งการใช้งานบอกได้เลยว่าสวยงามนะครับ เรื่องของไฟแล้วก็อันนี้คือเรื่องของใบพัดเมื่อมีการเปลี่ยนใบพัดครับ ก็จะมีการเปลี่ยนทิศทางลมให้เป็นดูดเข้าเป่าออกนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพัดลมเดิมๆทั่วไปมันจะเป็นการเป่าอัดนะครับ แต่ถ้าเกิดเราเปลี่ยนใบพัดมันก็จะเป็นการดูดลมเข้า ตรงนี้จะเหมาะสำหรับคนที่แต่งคอมและต้องการดูดลมเข้าและไม่ต้องการโชว์ก้านพัดลมนะครับ มันก็จะโชว์เป็นแบบใบพัดแสงสีแบบเต็มรูปแบบไปเลยนะครับ อ่ะ อันนี้คือฟีเจอร์หลักๆแล้วกัน ทีนี้เรามาดูเรื่องของอุปกรณ์ที่เขาแถมมาให้รวมไปถึงตัวพัดลมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากอุปกรณ์ที่แถมมาให้นะครับ ก็จะอยู่ในกล่องเรียบร้อยแบบนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของคู่มือการติดตั้ง และในส่วนของคู่มือการใช้งานซอฟต์แวร์ TT RGB Plus นั่นเอง ซึ่งเป็นซอฟต์แวร์สำหรับการปรับ control ไฟนะครับ แล้วก็จะมีสายเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายเชื่อมต่อพัดลม สายเชื่อมต่ออะแดปเตอร์สำหรับเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์ของคุณเพื่อให้สามารถ control ไฟได้นะครับ แล้วก็น็อตมีน็อตยาวให้ด้วยสำหรับการติดตั้งกับหม้อน้ำนะนี่ทั้งน็อตสั้นและน็อตยาวเลย และก็จะมีอันนี้ฮะเอาไว้เวลาคุณเปลี่ยนใบพัดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีฝุ่นจับอยู่ที่แกนกลางนะครับ ก็หยอดตัวนี้ได้นะครับ ช่วยให้มันลื่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ และส่วนสำคัญครับอันนี้อ่ะนี่เป็นแม่เหล็ก นะครับสำหรับการจ่ายไฟเลี้ยง นี่หน้าสัมผัสเป็นอย่างนี้นะฮะ เออซึ่งถึงแม้ว่าคุณจะใช้สายเส้นเดียวก็สามารถใช้งานได้ทั้งสามตัวก็ตามนะครับแต่เขาก็ให้มาทั้งหมดสามชุดเลยสามเส้นเผื่อใครต้องการแบบติดตั้งแยกอะไรก็แล้วแต่นะครับพร้อมกับหุ้มสายถักมาอย่างดีสีขาวแบบนี้ อืมก็ประมาณนี้นะในส่วนของสาย ในส่วนของฮับนี่อันนี้คือฮับของ Thermaltake และอันนี้คือช่องเชื่อมต่อพัดลม สายเมื่อสักครู่ที่เราให้ดูนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้คือพวกจ่ายไฟเลี้ยง และอันนี้คือเชื่อมต่อสายเข้ากับตัวเมนบอร์ดนะครับหรือว่าสามารถต่อพ่วงอะแดปเตอร์กันได้นะฮะสำหรับใครที่มีอะแดปเตอร์แบบนี้หลายชุดนั่นเอง ก็ในการเชื่อมต่อพัดลมเนี่ยติดตั้งได้ทั้งหมดห้าตัวนะนี้สองแล้วก็ฝั่งนี้อีกสามรวมเป็นห้านะฮะเอาละและนี่คือ swafan ex เราต้องตั้งให้ห่างกันเล็กน้อยครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะดูดตึ๊บเลยแม่เหล็กเนี่ยดูดแรงมากแล้วก็เหนียวแน่นหนึบมากๆนะครับเรามาดูตัวพัดลมกันก่อนตัวนี้ลักษณะจะเป็นใบใสนะครับใบถี่เลยแล้วก็จะมีวงแหวนที่เป็นแสงสีอยู่ขอบๆตรงนี้นะฮะสามารถปรับโทนไฟได้ทั้งหมดนะครับและที่สำคัญนะครับในส่วนของใบพัดสามารถเปลี่ยนได้เดี๋ยวเราถอดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับพร้อมกับให้ดูใบพัดสำรองที่เขาให้มาซึ่งมีทั้งหมดสามใบเลยยางรองก็สีขาวนะฮะ สีขาวทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็นี้คือจุดเชื่อมต่อไฟนะครับ อ่าที่เป็นขาแบบนี้นะครับคุณจะต้องเชื่อมต่อเข้ากับอะแดปเตอร์ตัวนี้ก่อนคุณจะติดตั้งง่ายๆครับมันจะดูดปุ๊บลงไปเลยเนี่ยมันก็จะเข้าล็อกของมันนะฮะคือถ้าเกิดมันไม่ลงล็อกไม่ต้องกังวลว่ามันมันไม่ได้ช็อตครับมันแค่จะไม่ติดคุณติดตั้งให้มันลงล็อก พัดลมก็จะทำงานทันทีแล้วดูความ เหนียวมันนะฮะนี่ผมห้อยเลยนะ เนี่ย ดูดิ แข็งแรงแน่นอนครับเนี่ยผมจับห้อยเลยนะยกเลย อ่ะลองเขย่าเบาๆดูครับ เนี่ย เหนียวแน่นหนึบนะฮะ บอกได้เลยว่าตั้งใกล้ๆกันนี่ดูดตึ๊บเลย <laughs> เออแล้วก็ในส่วนของ ตัว อีกฝั่งหนึ่งก็จะเอาไว้ snap ติดกับพัดลมอีกชุดหนึ่งได้อ่า ใช้งานง่ายมากซึ่งบอกเลยว่าผมลองใช้แล้วเนี่ยว้าวมากอ่ะมันใช้ปุ๊บต่อปุ๊บไฟติดปั๊บพัดลมติดเลยอ่ะเอออ่ะทีนี้เรามาดูเรื่องของใบพัดนิดนึงนะครับก่อนที่จะไปทดสอบเรื่องของการ snap ติดกันทั้งหมดนะ ใบพัดถอดง่ายมากทำความสะอาดได้เปลี่ยนใบพัดได้งัดเราแค่กดลงไปอย่างนี้นะเอานิ้วโป้งนะครับดันที่หลังใบนะครับพยายามดันที่แกนกลางนะอย่าไปดันใบพัดนะเดี๋ยวพลาดใบพัดหักนะฮะอ่ะดันแกนกลางครับแล้วก็กดมันปึ๊บนี่ แค่นี้เอง คุณก็จะสามารถถอด ใครไม่เปลี่ยนใบพัดก็ถอดมาทำความสะอาดได้นะฮะ เนี่ยมันก็จะเหลือวงเรียวๆแบบนี้ แล้วก็ ด้านในครับ ใครรู้สึกว่าเอ้ยฝุ่นมันเกาะเยอะก็หยอดจาระบีลงไปนิดนึงนะฮะ อ่า อ่ะเราให้ดู label นิดนึงยังไม่ให้ดูเลย อันนี้คือรายละเอียดของรุ่นนะ label ด้านหลัง ลืมบอกไป <laughs> รอบพัดลมสูงสุด สองพัน รอบ แล้วก็ในส่วนของค่า Airflow Air Pressure เนี่ย ถ้าเป็นแบบเดิมๆ กับการดูดเข้าเนี่ย ใบพัดที่เป็นแบบดูดเข้า มันจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็ดูรายละเอียดที่สเปคกันได้นะครับ ทีนี้อันนี้คือใบพัดที่เขาแถมมาให้ นี่ ถ้าสังเกตดีๆ เห็นไหมว่า เขาเรียกว่าทิศทางลมอ่ะมันไม่เหมือนกันนะครับ การหันใบมันไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งอันนี้คือที่แถมมาให้ จะเป็นทั้งหมด สาม ชุดนะเขาแถมมาให้ สาม อันเลย เราให้ดูเลยละกัน เขามีให้ สาม ชุด นี่ มีให้ทั้งหมด สาม ชุดนะฮะ อ่ะ เราเอามาให้ ทดสอบใช้งาน หนึ่ง ชุดแล้วกัน ซึ่งสำหรับรุ่นนี้ ตัวโลโก้ มันจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องดูเรื่องทิศทางใบให้ดี ใครที่จับพัดลมบ่อยๆ หรือว่าประกอบบ่อยๆเนี่ยก็คงคุ้นชินอยู่แล้วไม่สับสนนะครับ แต่ใครที่เขาเรียกว่ามือใหม่เนี่ยอาจจะต้องสังเกตดีๆนะครับ เรื่องของใบพัดนะครับ ถ้าเป็น Swafan รุ่นก่อนที่ไม่ใช่ อี เอ็กซ์ มันจะเห็นชัดคือเรื่องของโลโก้จะเป็นสีสีเทากับสีดำนะครับอ่าแต่เนี้ยสีเหมือนกันต่างกันแค่ทิศทาง เออก็สังเกตให้ดี อันเนี้ยเป็นแบบเปลี่ยนทางลมเดี๋ยวเราใส่เข้าไปดูนะฮะ วิธีใส่ก็แค่ให้มันลงล็อกแล้วก็กดที่แกนกลาง แค่นี้ จบ เรียบร้อยฮะอ่ะสังเกตให้ดูครับสองอันเห็นไหม มันจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ฝั่งขวาเนี่ยคือเปลี่ยนใบพัดให้เป็นดูดลมเข้า หมายความว่าเวลาลมมันเป่าเนี่ยอุ้ยมันติดกันแล้ว <laughs> เวลาลมมันเป่านะครับ ตัวนี้มันจะดูดเข้าฝั่งนี้ แต่ตัวนี้ลมจะเป่าอัดออกด้านหลังนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งาน ถามว่ามันมีผลต่อประสิทธิภาพอะไรหรือเปล่า หลักๆแล้วเนี่ย คนที่เปลี่ยนทางลมแบบนี้ เน้นเรื่องของความสวยงามครับ เพราะว่าบางทีเราต้องการ ให้มันดูดเข้าแบบนี้ แล้วมันดันหันก้านออกมาแบบนี้นะครับ คุณไม่อยากโชว์ก้านฝั่งนี้ แต่อยากให้มันลมมันมาทางนี้นะฮะ คุณก็เปลี่ยนใบพัดมาเป็นแบบนี้ นะครับ หลักๆมีแค่นี้นะครับ มันจะได้โชว์แสงสีได้แบบเต็มที่ โชว์ใบพัดได้เต็มที่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราให้ดูเรื่องของการ snap ติด มันดีมากนะฮะ ก่อนที่จะไปใช้งานจริงให้ดูนะ ตอนนี้เดี๋ยวเราหาดูเหลี่ยมก่อน อ่ะ นี่ เราให้ดูครับ อ่าผมวางค่อยๆขยับเข้าใกล้นะ ปึ๊บ นี่ฮะแน่นครับเนี่ยผมถือมือเดียว แข็งแรงนะครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งคุณก็มา snap ติด วางใกล้ๆนะ ปั๊บแค่นี้ฮะซึ่งถ้าเกิดคุณต่อไฟเรียบร้อยแล้วเนี่ยพัดลมจะทำงานทันทีและไฟจะแสดงขึ้นทันทีเดี๋ยวเราทดสอบให้ดูแน่นอนถึงความเสถียรในการใช้งานจริงๆนี่เห็นไหมอ่ะผมขยับให้ดูเนี่ย แน่นครับ แล้วมันดียังไงอีกนะครับนอกจากการติดตั้งง่ายแล้ว คุณสังเกตว่าตอนนี้ยังไม่มีสายไฟแน่นอนว่าไฟมันยังไม่ติดอ่ะสมมุติว่าอันนี้เราเชื่อมต่อสายไฟเรียบร้อยแล้วนะ สมมุติเราเชื่อมต่อปั๊บ นี่ครับ คุณจะมีสายเพียงแค่เส้นเดียว แค่นี้เลย แล้วต่อเข้ากับตัวฮับ นะครับเส้นอื่นอีก สองสาม เส้นไม่ต้องนะฮะอันนี้คือข้อดีมากๆจัดเก็บสายไฟง่ายมากๆบอกได้เลยว่าตอบโจทย์สำหรับคนแต่งคอมมากๆนะครับโอเคตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการติดตั้งการใช้งานนะว่ามันใช้งานยังไงแล้วก็สะดวกง่ายดายยังไงบ้างครับเริ่มจากนะฮะในส่วนของตัวฮับก่อนเลยนะครับนี่ เขาจะมีฮับจาก Thermaltake ให้แบบนี้นะครับซึ่งฮับหนึ่งตัวสามารถติดตั้งพัดลมนะครับได้ทั้งหมด ห้า ตัวด้วยกันนะครับเริ่มจากสายตัวจ่ายไฟเลี้ยงนะฮะก็จะมีเป็นชุดแบบโมเล็กแบบนี้นะฮะเชื่อมต่อเข้ากับฮับและฝั่งหัวโมเล็กอันนี้ฮะเราก็เอาไปเสียบเข้ากับตัว จ่ายไฟเลี้ยงของ power supply นั่นเองนะครับที่เป็นหัวแบบโมเล็กอีกเส้นหนึ่งอันนี้เอาไว้เชื่อมต่อกับ เขาเรียกว่าเอาไว้ control ผ่านซอฟต์แวร์นะครับซึ่งก็เชื่อมต่อที่หัว ยู เอส บี สองจุดศูนย์ เนี่ยแหละเข้าที่เมนบอร์ดได้เลยนะครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับเอาไว้เชื่อมต่อเข้ากับฮับนั่นเองอ่าก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาลองต่อเข้าหนึ่งอันก่อนละกันนะครับอ่ะ วางไว้ตรงนี้อันนี้ไว้ข้างๆก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเชื่อมต่อนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะตอนนี้เราก็ทำการ ติดตั้งตัวฮับแล้วก็เชื่อมต่อสายไฟ power เรียบร้อยแล้วนะกับตัวฮับนะครับแล้วก็จะมีหัวแม่เหล็กแบบนี้นะครับในการติดตั้งเนี่ยเราจะต้องเชื่อมต่อเข้ากับส่วนที่เป็นขาแบบนี้นะ อ่า ในส่วนของพัดลมตัวแรกนะ เรามาดูกันครับว่ามันจะง่ายแค่ไหนนะ ดูนะปั๊บ นี่ฮะ ติดทันที ถือว่าสะดวกมากเพราะฉะนั้นหากคุณจะต้องเชื่อมต่อพัดลมอีกสองตัวที่เรามีอย่างเงี้ย คุณเอามา snap ติดได้เลยไม่ต้องเชื่อมต่อสายไฟแล้วนะครับเดี๋ยวเราทำให้ดูแล้วกันนะฮะ อ่ะเราขยับมาด้านข้างก่อนนะฮะ เราไปทีละตัวแล้วกันนะตัวแรกครับ ดูนะ ปึ๊บ นี่ฮะ ติดทันทีครับ ตัวต่อไปครับ มาดูฮะ ปึ๊บ เรียบร้อย แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว และสามารถ control ผ่านซอฟต์แวร์ได้เลยผ่าน TT RGB Plus นะฮะ และเห็นไหมครับว่ามันมีสายแค่เส้นเดียวเท่านั้น นี่ครับ เส้นเดียวเลยแล้วแม่เหล็กค่อนข้างแน่น อ่ะ ผมจับให้ดูนะ นี่ อ่ะ ผมยกให้ดู เห็นไหมนี่ฮะ แม่เหล็กถือว่าแข็งแรงมาก แล้วก็ใช้งานได้สะดวกนะครับ ที่สำคัญคือคุณไม่ต้องวุ่นวายกับสายไฟเยอะแยะมากมาย ปกติแล้วถ้าเกิดเป็นพัดลมที่มีไฟ เอ อาร์ จี บี นะครับ มันจะต้องมี สอง สาย สอง เส้น คือเส้นหนึ่งจ่ายไฟเลี้ยงให้กับพัดลม อีกเส้นหนึ่งเป็นสายสำหรับควบคุมไฟ เอ อาร์ จี บี เพราะฉะนั้น หนึ่ง ตัวจะมี สอง เส้น สาม ตัวมี หก เส้น วุ่นวายมาก แต่อันนี้ใช้เส้นเดียวเท่านั้น และเชื่อมต่อแบบแม่เหล็กนะฮะ และที่สำคัญอย่างที่บอกไปคือคุณสามารถเปลี่ยนใบพัดได้ เห็นไหม ใบพัดนี้ตอนนี้ลมมันเป่ามาทางผมนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณเปลี่ยนเป็นใบพัดตัวนี้นะฮะ ลมมันก็จะดูดออกไปทางด้านหน้านั่นเองนะครับ ก็อันนี้เป็นเรื่องของการใช้งานแบบง่ายๆ สมมุติคุณไม่ใช้งานคุณดึงออกมา เห็นไหม มันก็แยกแล้วนะครับ ตัวหลักคือตัวที่เชื่อมต่อกับแม่เหล็กตัวนี้นะครับ สมมุติจะใช้ปั๊บ เสถียรครับ ไม่ต้องกลัวช็อต ผมลองแล้วผมค่อนข้างกังวลเหมือนกันว่าเฮ้ยถ้ามันไม่เข้าล็อกไม่เข้าอะไรมันจะช็อตไหม ไม่ครับ ถ้ามันไม่เข้าล็อกมันก็จะไม่ติด แล้วก็แม่เหล็กมันจะเข้าตัวล็อกตัวของมันเองนะครับ ตัวหน้าสัมผัสของมันเองอ่าสมมุติไม่ใช้หนึ่งตัวเราก็ดึงออก แค่นี้นะครับ ง่ายมาก สะดวกมาก และก็แจ่มมากเลยนะฮะ เอาละ ต่อไปเราไปดูเรื่องของซอฟต์แวร์ TT RGB Plus กันนะครับ ว่าใช้งานแล้วเป็นยังไงบ้าง โอเคครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่ซอฟต์แวร์ของ Thermaltake นะครับ ในชื่อว่า TT RGB Plus นะครับ เมื่อเราต่อ controller เข้ากับเมนบอร์ดแล้วนะครับ มันจะแสดงไอคอนแบบนี้นะฮะ ที่หน้า controller เมื่อเราเชื่อมต่อหรือว่าเปิดตัวซอฟต์แวร์ขึ้นมานะครับ เริ่มต้นเลยนะฮะ เราจะต้องเลือกนะครับไอคอนตรงนี้ให้เป็นรุ่นของพัดลมที่เราใช้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ swafan ex นะครับ นี่ที่เราเลือกคือ swafan ex RGB นะครับ มันก็จะ detect เป็นไอคอนตรงรุ่นนะครับ และในแถบของ ที ที Sync นะฮะ นี่มันก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราเชื่อมต่ออยู่นะครับ ที่สามารถ control ผ่านซอฟต์แวร์ตัวนี้ได้นั่นเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะมีในส่วนของคีย์บอร์ดแล้วก็แผ่นรองเมาส์นะครับ ที่ผมเชื่อมต่อเอาไว้อ่าต่อมาครับ My พี ซี เนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับสเปคการใช้งานต่างๆของเครื่องเครื่องนี้นะครับที่เราใช้ทดสอบนั่นเองนะครับ แต่เราจะเข้าไปที่ Lighting เลยครับ ตรงนี้คือหน้าซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งสามารถปรับแต่งไฟต่างๆได้ ก็เดี๋ยวเราจะมาเลือกให้เป็นแบบ static ก่อนนะ เราเลือกซิงเกิลครับ ปั๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะ detect นะครับ แต่ว่าตัว พัดลมมันจะไม่เปลี่ยนทันทีนะครับ เราต้องกด apply ครับ เมื่อเรากด apply ครับ มันก็จะสามารถ detect ทั้งหมดได้แบบนี้นะฮะ เราลองเลือกให้เป็นสีเหลือง สีแดงนะฮะ แล้วเรากด apply สีเหลือง กด select สีเหลืองฮะ apply ก็ง่ายๆประมาณนี้เราลองเลือกให้เป็นแบบ blink สิ เป็นยังไงบ้างนะฮะ select all แล้วก็สีเขียวสิ ปั๊บ มันจะกระพริบนะ blink แบบนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็น raindrop อ่า อันนี้น่าจะสวยนะ จริงๆ มันเลือกแบบ random ก็ได้นะอ่าลองเลือก random ดูครับ นี่ฮะ มันก็จะ random สีนะครับ เราเลือก speed ปั๊บ apply ฮะ นี่ก็จะประมาณนี้นะฮะ คือบอกได้เลยว่ามันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากนะครับ เยอะจริงๆ เนี่ย เออ อันนี้ random สีฮะ มันก็จะ fade ไปเรื่อยๆ นะครับ ในสีต่างๆ อืม เลือก speed อันนี้คือเร็วสุดแล้วนะ Direction ก็ได้นะครับ เลือกไปทางไหนฮะ ซ้ายหรือขวา เออ อาร์ จี บี Spectrum หน่อยสิ ปั๊บ ปึ๊บ อ่า จบไปแล้วนะครับกับ swafan ex สิบสอง RGB ตัวนี้นะครับ เอาแบบสรุปเลยนะฮะว่าจุดเด่นๆเนี่ยมีอะไรบ้าง หนึ่ง คือหลักๆแล้วเชื่อมต่อด้วยแม่เหล็ก เพราะฉะนั้นสายต่างๆเนี่ยจะไม่รกรุงรังคุณจะเชื่อมต่อด้วยสายเพียงเส้นเดียวเท่านั้นนะครับ สอง สามารถแกะใบพัดปรับเปลี่ยนทิศทางลมได้ หรือว่าคุณจะแกะมาเพื่อทำความสะอาดก็ได้เช่นเดียวกัน รอบพัดลมสูงสุดถึง สองพัน รอบต่อนาทีถือว่าแรงมากๆในเรื่องของแรงอัดนั่นเองนะครับ แล้วก็มีสีดำและสีขาว สามารถควบคุมไฟ อาร์ จี บี ผ่านซอฟต์แวร์ ที ที อาร์ จี บี Plus ได้นะฮะ อันนี้ก็คือเรื่องของรายละเอียดและฟีเจอร์เด่นๆของพัดลมรุ่นนี้ครับ ใครที่สนใจตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์รายละเอียดสินค้ารวมไปถึงลิงก์ร้านค้าที่มีวางจำหน่ายเอาไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอ ก็สามารถไปกดดูรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็สั่งซื้อสินค้ากันได้ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครที่เพิ่งมาชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกับ CompleteTV ด้วยครับ